สวยจังเลย วัดวิมลใช่ไหมคะ
ครับวัดวิมลวิวาทครับผม
อ๋อสวยจังเลยค่ะ มามามาทำบุญกันนะคะ วันนี้วันมาฆบูชา โอ้ทำไตรโบสถ์จริงๆด้วย อ่ะ อ่ะเข้าไปแล้ว โอ้สวยจัง เยี่ยมชมถ้ำ
โอ้ยตรงนี้
จ้ะไว้ใกล้ๆแต่แม่ไว้ใกล้ๆไปแล้ว ไปอู้ย หนูเย็นจังลูก หนูบรรยากาศเป็นไงลูก นั่นแหละค่ะ
เอาเช็คอินสักวันด้วยเหรอ
โอ้ดูดิ โอ้สวยจังเลย อ้าวป้าทำไมสวยจังเลย อุ้ยป้าโอ้ มีอย่างนี้ด้วยเหรอ อะไรอ่ะ แกสมปรารถนาไปลูกอธิษฐานแล้วลูกแล้ว อธิษฐานแล้วสาธุค่ะ
ไฟมันจะช็อตไหม
น่าจะ
ไม่ใช่
ขายร่ำรวยนะอุ้ยนี่ดิขึ้นมาเลยไฟสี นี่ลูกอืมนี่ดิ ร่ำรวยนะนี่นี่นี่มีผู้ติดตามเป็นแสนเลยนะ สาธุสาธุสาธุค่ะ ดูดูทำสิ พ่อมาจับสิเป็นสีเลยอ่ะ
อืม
สวยจัง
พ่อพาไหว้พระต่อไป
อ่ะ อืมสวยสวยมาเลย ฮะ เย็นแล้วก็สวยค่ะนี่ พระโพธิสัตว์กวนอิมสามร้อยปีสาธุค่ะโอ้โหหยกเขียวจากเมืองจีนด้วยนะ โอ้พาเยอะมากอ๋อ ให้โตนก่อน บูชาสังฆทานพร้อมอ๋อนี่ไง นี่ค่ะเดี๋ยวอันนี้กับลูกแลกเหรียญก่อน สังฆทานพร้อมนี่ตังค์อยู่นี่ ค่ะค่ะ